สวัสดีค่ะแม่นิ่ม Channel นะคะ วันนี้ มากินข้าวเช้ากันดีกว่า วันนี้แม่นิ่มก็ซื้อมาเยอะนะ มีแตงโมด้วย แตงโม แตงโม แตงโมลูกใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยนี่ แตงโมลูกใหญ่ ลูกใหญ่ ลูกละ ยี่สิบห้าบาท แตงโมถูก วันนี้แตงโมถูกมาก อืม กินข้าวกันเนาะ แล้วต้มไข่แยกไว้เนาะ แล้วก็เอามาใส่แกง แม่นิ่มยังไม่ได้ตามเยี่ยมเพื่อนๆเลยเนาะ อืม น้ำที่เขา มัวแต่หาผู้บ่าวอยู่ ตอนนี้แม่นิ่มอายุ ห้าสิบเจ็ดแล้ว ห้าสิบเจ็ดเต็มจะห้าสิบแปดแล้ว เลยเร่งสปีดหน่อย คนขอเงินเยอะ คนขอเงินรายทางเลยอะ บางคนก็เจอกันแค่สองวันเอง จะส่งของขวัญละ ของขวัญนี่ก็เหมือน ของขวัญที่ ที่แบบหลอกให้ ให้โอนเงิน แล้วก็ ภาพ ที่เห็นเนี่ย ก็ทำจาก เอ ไอ มันจะเบอร์เบอร์หน่อย แต่บางครั้งก็เหมือนจริงมากเลย เราก็ต้องดูจากบริบทค่ะ เช่น อยู่ในเมืองทำไมมีเสียงไก่อะไรเงี้ย อืม ส่งของแล้วก็หลอกมาที่สนามบิน ติด ติดปัญหาเรื่องเดินทางเข้าประเทศไทย จะต้องเสียเงินน่ะ แต่สงสารคนที่เขาไป ไปถึงสนามบินแล้วอะ เหมือนนัดเจออะ ให้ไปเสียตังค์ เราก็ถามตัวเองเหมือนกันนะ ว่ากว่าจะได้มานะ มัน มัน มันยากในสายตาผู้อื่น แต่มันอาจจะยังง่ายในสายตาเรา เพราะเราตั้งใจ แต่คนดูเขาไม่ได้ตั้งใจ แต่เราก็ลองดูว่า เออ ถ้าเราโฟกัสแล้วก็ปล่อยวางแล้วมันจะเป็นยังไงว่าอะไรเงี้ย ก็คุยไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วเราก็รู้กลอะไรต่อมีอะไรของเขาอะ กลโกงอะค่ะ อืม เขาจะทำให้เราอะสงสารเขา เหมือนว่าไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว ออกมาจากค่ายแล้วไม่ได้กินข้าวอะไรเงี้ย แล้วก็อะไรอีกหลายอย่าง เติมไอ้เนี่ย การ์ด การ์ดของขวัญ ลูกอยู่โรงเรียน พอดีลูกใช้เงินฉุกเฉิน ช่วยดูแลให้หน่อยอะไรเงี้ย อืม หลายอย่าง บางครั้งบางครั้งเราก็รอไม่ไหวเนาะก็พูดตรงๆบังเอิญไปพูดกับคนที่ใช่คนนะ ที่มีตัวตนนะนะเขาก็โกรธเคือง หนีหายไป แต่เราก็คิดบวกเนาะ เขาคงไม่ใช่คู่ของเราอะไรเงี้ยอืม และอีกอย่าง แค่แป๊บเดียวแหละ จะรักมากมายไก่กึก อืม เราก็ ใช้เหตุผลเนาะแต่ทุกอย่างมันเป็นเป็นไปได้ทั้งหมดอะ วันหนึ่งอาจจะรักกันก็ได้ ทุกอย่างมันเป็นจริงหมด ก็ขอให้เราแสดงให้สมบทบาทหมายถึงเราไม่ได้หลอกเขาแต่ตอนช่วงที่เขาบอกรักหรืออะไรนะก็ให้เรามีความสุข อย่าคิดว่าเขาหลอก ไอ้นั่นเราก็ได้มีความสุขแล้วนะวันที่เราคิดอะเนาะ แล้วเขาก็ถามเงินเดือนเท่าไหร่ เราก็ตอบไปเลย ให้มากกว่าเดิมก็ได้ แต่เราไม่ได้โกหก เพราะเราอยากได้อย่างนั้นเขาเรียกว่า ฝึก เขาเรียกว่าอะไรนะ แรงดึงแรงดึงดูดเนาะอืมประมาณนั้นแหละ อืมแล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ เนี่ยที่ที่จากประสบการณ์ที่หาแฟนออนไลน์ ประสบการณ์เราได้มาประมาณเนี้ย แต่จริงๆแล้วมันคงจะมีหลายแบบแต่บางครั้งเราก็ไม่กล้าเช่น ที่ที่เขาบอกว่า เขาไม่สามารถโอนเงินผ่านมือถือได้แล้วให้เราอะ ลองเข้าไปสมัครเข้าไปในของเขาอีตอนสมัครเนี่ยมันต้องกดใช่ไหมฮะ เราก็ ตัดเลยเราไม่รู้ไอ้ประสบการณ์ตรงเนี้ยอืม ถึงเราจะมีเงินในบัญชีมันจะเล็กน้อยเราก็เสียดายเนาะ อืมเพราะเขาอาจจะ ทำเพื่อ เงินไอ้ที่โอนมาหมื่นหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คิด คิดไปได้หลายอย่างแต่เราก็คิดดีคิดบวกมีความสุขทุกย่างก้าว ใช้แผนเดิมอะแม่นิ่มใช้แผนเดิมอืม แต่บางครั้งก็สงสารเขาจริงๆเนาะเออมันเหมือนว่าเราคุยกับบางคนคุยมานานแล้ว แล้วเขาก็ออดอ้อนว่าอยากแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้หลงรัก แล้วก็ให้แก้ผ้าถ่ายวิดีโอเซ็กอะไรอย่างเงี้ยให้เขา แต่แม่นิ่มบอกว่าถ้าเกิดเขามานะจะเซ็กแค่ไหนก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยขอให้เป็นสามีเราก่อน เขาก็เหมือนกับปฏิเสธว่าจะไม่มาเพราะคุณไม่ถ่ายให้ฉันอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปอ่อน ตามเขาเพราะว่า เขาจะได้คลิปของเราไปอะไรอย่างเงี้ยเออคลิปโป๊อะ เออเราก็ คือ เดินทางมาณขณะนี้แล้วอะเนาะ ก็รู้อะไรหลายๆอย่างนะบางครั้งก็พอมันส่อแววอะเราก็บล็อกเลยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คนที่เราคุยด้วยเป็นยังไงก็คือหนึ่งไม่คืบหน้าไม่ก้าวหน้าอยู่กับที่หรือถอยหลัง ก็เหมือนว่าเราจะเก็บเขาไว้ทำไมเนาะเราก็บล็อกแต่บางครั้งอะคนเนี้ยเราคิดว่าเป็นคนจริงแต่ว่าเขางี่เง่า อืม คือสองปีมาแล้วที่เดินสายทางเนี้ยมาเนาะ อืมสองปี กว่าๆแล้วเกือบจะสองปีหกเดือนแล้วนะอืมแต่เราก็ไม่ย่อท้อเนาะมันพอเราตั้งโฟกัสเสร็จ แล้วเราก็ ยังไม่เห็นหน้าหรอกเพราะเราไม่รู้เราก็จะโฟกัสว่า สามีต่างชาติต่างชาติก็มีหลายอย่างหน่อยถ้าบอกว่าสามีฝรั่งก็จะมีน้อยหน่อยต่างชาติแล้วก็เป็นคนไทยในต่างแดนได้อะไรอย่างเงี้ยอืม คือให้โอกาสตัวเองคือได้ก็ดีไม่ได้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะเราอะเมื่อเดือนที่แล้วอะคือ เมื่อเราปล่อย ฝึกการปล่อยวางเนาะก็มอบความรักให้กับคนหลายๆคนทั้งเห็นหน้าและไม่เห็นหน้าเนาะ เรารู้สึกว่าเราสามารถอยู่คนเดียวได้โดยที่ไม่มีใครก็ได้ประมาณเนี้ยเออ แล้วเราก็ก้าวไปอีก step หนึ่งเออคือมีความสุข แล้วก็รู้จักแบ่งปันรู้จักแบ่งปันนี่ก็ตั้งแต่เรื่องความรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ความรู้ กับ แฟนคลับอะที่เข้ามาคนที่ต้องการรับเราก็อธิบายให้ฟังถ้าเขาไม่เข้าใจเราก็จะทำคลิป วันนี้จะทำคลิปให้น้อง คนหนึ่งอะที่อยู่ปากีสถานเนาะให้เขาอะรู้ ว่าเข้าใจเขาไม่เข้าใจเราเนาะถึงแม้ว่าเราจะแปลงเป็นภาษาอังกฤษและเป็นบรรทัดบรรทัด เหมือนขั้นตอนว่าจะไปปฏิบัติยังไง ก็คือหัวข้อของเขาก็คืออยากมีงานทำ เขาก็ต้องคิดงานที่ที่ดีเลิศประเสริฐศรีที่เขาอยากจะเป็น ก่อนแล้วก็ เหมือน คิด คิดว่าตัวเองเป็นแล้ว feeling ใส่ใส่ feeling ลงไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ถามถึงว่าเมื่อไหร่จะได้ เออก็หมายถึงปล่อยวางเราก็ต้องอธิบายถึงงานที่ดีคืองานอะไรที่เหมาะสมกับเขา แล้วก็ พื้นฐานให้เขาทำงานที่ประเทศของเขา อะไรอย่างเงี้ยพอมันก้าวหน้าแล้วเขาก็สามารถต่อยอดเข้าใจในทุกเรื่องแล้วก็มาต่างประเทศหรือประเทศไหนก็ได้ที่เขาอยากไปเขาก็จินตนาใส่ feeling คือครั้งแรกถ้าเขาทำได้อะครั้งต่อไปมันง่ายมากครั้งแรกเขาอาจจะมีความคิดว่ายากเราก็ต้องไปเปลี่ยนทัศนคติของเขาก่อนคือ mindset นะ ว่า ง่ายทุกอย่างง่ายไปหมดนะแล้วก็เขาสามารถทำได้คนอื่นทำได้เขาก็ต้องทำได้ แล้วก็ห้ามงี่เง่างี่เง่าที่นี้หมายถึงเมื่อไหร่จะได้อะไรเงี้ยเพราะมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่เลย เราก็หวังว่าน้องคนนี้จะสำเร็จก็คือเราก็จินตนาการไปแล้วว่าสอนคนนี้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ย เออซึ่งมันง่ายมากเดี๋ยวเราทำวันนี้ทำคลิปแล้วตอนเย็นก็ปล่อยคลิปไปให้เขาดูก็คงจะพูดภาษาอังกฤษแล้วอธิบายเรื่อง mindset อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เกี่ยวกับงานของเขา แล้วก็ความรู้สึกการใส่ความรู้สึกแล้วก็ปล่อยวางแล้วก็พื้นฐานของคนที่จะทำได้สำเร็จก็คือเป็นคนดี คือเหมือนพระเจ้าอะดีเหมือนพระเจ้างั้นอะเป็นพระเจ้าก็คือความหมายว่าสามารถเสกได้ แล้วก็มีความสุข ต้องการคลื่นแล้วก็การปล่อยปล่อยวาง แล้วก็ไม่เป็นเหยื่อไม่เป็นเหยื่อนี่หมายถึงว่า คือมีคนกระตุ้นให้อารมณ์เสียให้ให้แบบคลื่นมันเสียไป ประมาณนี้ต้องการให้คลื่นที่เท่ากับห้าร้อยหรือมากกว่า ก็คลื่นแห่งความรักเนาะ คลื่นแห่งความสุขอ่ะเออก็จะโอเคอะไรอย่างเงี้ยเออแม่นิ่ม ถามว่าตัวเองสำเร็จขนาดไหน ตอนนี้ ไม่ใช่ลองผิดลองถูกหรอกเพราะว่าดีใจที่รู้หลักว่าต้องใส่ฟีลลิ่งไปด้วยก็ได้ในการทำงาน แต่ยังไม่ได้ว่าใหญ่โตจะใหญ่โตคิดแล้วแล้วก็คิดว่าตัวเองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความสุข ในสิ่งนั้นก็คือใส่ฟีลลิ่งเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ได้ถามว่าเมื่อไหร่จะได้ไม่ได้ถาม เออก็คือทำตามขั้นตอนเป๊ะๆแต่ว่าไอ้ความ ความ เขาเรียกว่าอะไรนะความสุขเนี่ยบางครั้ง คำว่ากระท่อนกระแท่นเนี่ย หมายถึงเป็นเหยื่อเนี่ยก็มีบ้างเป็นเหยื่ออารมณ์ของตัวเองแต่ว่าไม่เกินเก้าสิบวินาที ถ้าเราเป็นเหยื่อตัวเองแบบไม่เกินเก้าสิบวินาทีอ่ะมันก็สามารถแบบสามารถเดินต่อไปได้ เออก็ก็เหมือนกันเนี่ยก็ รู้สึกว่าไม่ใช่รู้สึกหรอกเรื่องจริงอะ เจอคนที่ ที่มาเข้ามาเนี่ยเป็นตัวจริงมากขึ้นหมายถึงตัวปลอมก็มีอะตัวจริงก็มีเราแยกแยะตรงไหนใช่ไหมฮะ แยกแยะกับความรู้สึกของเราว่าคบอีตาคนเนี้ยเราสบายใจไหม มันเป็นธรรมชาติไหม ประมาณเนี้ยเพราะว่าถ้าคลื่นคนเราแตกต่างกันคนที่เข้ามานะ คลื่นของเขาอะต่ำกว่าก็เหมือนส้อมเสียงเนาะไอ้ที่เหมือนกันมันก็คลื่นเดียวกันเนาะ มันก็เหมือนเข้ามายูเนียนกันแต่ไอ้คลื่นที่ เป็นแค่สับเซตอะมันก็จะหลุดลอยไป มันมันขึ้นเขาเรียกว่าสิ่งไม่เสมอกันเนาะมันก็มีเหตุอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า เราประสบความสำเร็จแล้วอะเนาะ อืมดีใจดีใจดูหน้าแม่นิ่มแบบคนดีใจนี่ไม่ได้แต่งหน้า เนี่ยความสุขล้วนๆอืมที่ได้มาเนี่ย โอเคเนาะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังแต่แม่นิ่มตามไปนะค่ะขอบคุณค่ะ